E-ฟาร์ม ลำพูน E-ฟาร์ม ลำพูน วันนี้เรา จับ ตัวร้ายที่ทำร้าย ต้นอ้อยของเรานะครับได้อีกหนึ่ง ผู้ร้ายที่ทำร้าย อ้อยของเรานะฮะนี่ฮะ ตัวเบิ่มเทิมเลยฮะ ตัวเท่าแมวเลยฮะนี่ หนูพุกนะฮะ ดุด้วยนะฮะนี่ อืม อืม ตัวโตมากครับ นี่ตัวพ่อครับ คราวที่แล้วจับได้ตัวแม่ อันนี้ตัวพ่อฮะ กัดต้นอ้อยต้นอ่อน ที่กำลังออกใหม่ พังหมดเลย เรียบเลยนะครับ นี่จับได้แล้ว หนูพุก ดุมากครับ อืม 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 ดุมากครับดุมาก อืม หนูพุก ตัวโตมากนะเท่าแมวเลยครับ